จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดนสิ้นตั้งแต่โอเวจีมานรกจนถึงพรหมโลกร่วมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพศีลทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าภูมิเพนนักบวชนักพจต์ตือศีดาบททั้งหลายชาปงบดชารับแลเจ้าสำนักเจ้าลัฐีเจ้านิกายเกจิอาจารย์จําขมงเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมาร ยักษ์ศรียักษ์ษาทั้งหลายเหล่าครูทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรคู่กรณีกรรมพ่อแม่บุปการีครอบครัวในครูลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายครูรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อพระธรรมและสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมูเราชั้นภูมิน้อมใจขอขอมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมทัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัม <where> พุทธัสสะพุทธังสลาหนังขจามิธรรมังสลาหนังขจามิสังขังสลานังขจามิทุติยัมปิพุทธังสลานังขจามิทุติยัมปิธรรมังสลานังขจามิทุติยัมปิสังขังสลานังขจามิ ตัติยัมปิพุทธังสารานังขจามิตัติยัมปิธรรมังสารานังขจามิตัติยัมปิสังขังสารานังขจามิขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทกพระองค์สมเป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนไตรัยแด่พระศธรรม แด่การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีโมเราข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศชดใช้ในนี่เวรนี่กรรมทั้งหลายนี่แรงงานนี่ในทรัพย์สินนี่บุญคุณนี่ต่อความช่วยเหลือนี่จากการใช้บารมีผู้อื่นนี่จากศิลบน นี่จากการบีบบังคับเอากับผู้อื่นด้วยเงื่อนไขด้วยข้อจำกัดนี่จากการเบียดเบียนเอาตั้งเอาจนเกินสมควรทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทางกายวาจาใจต่อผู้อื่นทั้งหลายนี่จากการเข็นค่าประหัดประหารการกระทำทรมาน หยิบคันกดดันผู้อื่น,น,ก,นการตัดโอกาสผู้อื่นทั้งหลาย,น,าลายนี่ต่อสาธารณชนคนหมู่มากทั้งหลาย,น,าลายนี่จากการช่อชนคดโกงโกหกหลอกลวงนี่ต่อสังคมต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อแผ่นดินต่อโลกทาตทานี่จากความพยาบาทอาฆาตแค้น นี่จากพันธสัญญาคำมั่นสัญญาคำสาบแช่งการครอบขันครอบรูหรือครอบผูกมัดผูกพันทั้งหลายนี่จากการพร่ำสอนผู้อื่นในศาสตร์ในวิชาต่างๆในสิ่งที่ไม่ตรงต่อพระจธรรมสร้างความหลงวกวนสารวนต่อลูกหลานบริวาร นี่ต่อมูสงองค์มหาบารม oh ีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่ต่อพระศา,ศาสนาต่อผู้ทรงทรศรีลทรงธรรมทั้งหลายในรูปแบบของนี่แรงงานก็ดีการยักยอกเบียดบังการลักขโมยการชอบโกงการเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบการแอบแฝง เข้ามาอาศัยการหาอยู่หากินกับพระศาสนาตักตัวงเอาผลประโยชน์โดยมิชอบต่อสมบัติของพระศาสนาต่อของสงฆ์ขององค์มหาบารมีทั้งหลายเพื่อตนเองและพวกพ้องนี่จากการทำลายวัดวาศาสนาการทำลายสื่อสัจธรรมคำสอน ขององค์มหาบาร,รมีรรมนี่จากการใช้อธิวาสนาบาร,รมีในทางที่ผิดในการเบียดบยเบียนการตั้งเอาต่อสังสารวัตร,ร,ตรนี่จากการล่อลวง,รลลวงหรือนำพาผู้คนทั้งหลายหให้หลงหมกมุ่นมัวเมาหลงวกวนหลงยึดติดต่อสิ่งได้สิ่งหนึ่ง นำพาผู้คนทั้งหลายให้ต้องจมดิ่งสู่ความมืดมนแห่งสังสารวัฏจนเป็นวิบากปิดกั้นปิดบงังผูกมัดผูกพันกลายเป็นพนานาการกักขังฉุดลังลงเหนี่ยวกีดกันขัดขวางต่อความขี้คลายสว่างสวยในพระศารรม ต่อการตรงการวางการจบตามดับตามต่อกิจการโปรสัตว์ตามองมหาบารมีทั้งหลายที่เคยติดค้างต่อครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายต่อสำนักนิกายต่อวิถีวิธีการต่อแนวทางต่างๆต่อศาสตร์ต่างๆต่อวิชาวิชาเดรชาวิชา ต่อคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมในเวรต่อพ่อแม่บุปการีต่อครอบครัวองศกูลต่อสามีภรรยาต่อผู้มีคุณต่อลูกศิษย์สาวกต่อลูกหลานบริวารทั้งหลายต่อภาคทิพย์ภาคหยาบภาคมืดภาคมานหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่อเวจีมหานรก จนถึงพรหมโลกในทุกภาคส่วนในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิขอดชดเชยชดใช้ในทุกๆุนี่เวนี่กรรมพี่ยังคงตกค้างต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดต่อมูหนึ่งเหล่าใดก็ตามทั้งที่ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ตามไม่ว่าจะเคยกระทำมา ในพบหนึ่งชาติใดก็ตามทั้งกุศลกรรมก็ดีอกุศลกรรมก็ดีกรรมอย่างกลางๆก็ดีที่ยังตกค้างอยู่ในทุกแวนแควนดินแดนในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้วต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลน้อมองค์มหาบาร,รมีทุกพระองค์สมเป็นประธานทรงได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้แก่มูเหาข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทดเชยทดใช้ในนิเวณนิกรรมทั้งหลายขอให้บริวารที่พุ่งพันกันมาทั้งหลายตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรของบริวารทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรคู่กร,รณีกรรมและบริวารของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณพึ่งมีส่วน ในทิวาาสนาบารมีของมูเล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่มีต่อพระศารรมที่มีต่อองค์มหาบรารมีทั้งหลายขอให้มีส่วนในการบวชการสละและมหาสังฆทานในทุกๆครั้งมหากุศลมันเกิดจากการโปรงการวางจบตามดับตาม ว่างตามาโปรดสัตว์ตามองค์มหาบราราม,มาราีแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายรวมถึงบรารมีในทุกๆุกทัศที่เคยกระทำมาดีแล้ว,ลวนับตั้งแต่อดีต,ตดจนถึงปัจจุบันในทุกการทุกกับทุกพุทธันดรนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทินออโหสี่ 啊！五四，啊！五四，四四四四四。